ภูเก็ต เมืองท่องเที่ยวยอดฮิต ที่เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างกันเลยทีเดียว ไปกันที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ต อาคารสไตล์ชิโนโปรตุเกส ตลอดสองฝั่งถนน มาภูเก็ตก็ต้องไปเกาะ เกาะไม้ท่อนเป็นเกาะเล็กๆ ที่มีหาดทรายขาวทอดยาว มีปะการังที่ยังคงความสมบูรณ์ บรรยากาศเงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อนเป็นอย่างมาก หาดไม้ขาว จุดชมเครื่องบิน landing มาจากชายหาดได้อย่างใกล้ชิด ภูเก็ตมีทั้งโรงแรมที่พักที่ติดทะเลติดภูเขามากมาย แถมยังมีร้านอาหารและคาเฟ่ที่สามารถนั่งจิบกาแฟชิลๆได้อีกด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการดำน้ำชมปะการัง ภูเก็ตยังมีหาด มีเกาะอีกมาก รวมถึงจุดชมวิวที่จะมองเห็นความสวยงามของจังหวัดภูเก็ตได้อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียว หากคุณอยากท่องเที่ยว อย่าลืมนึกถึงนัทนารานะคะ